มาจากวังค่ะ
วังอะไรคะ
วังขอนจิก บ้านดิฉันเองนี่แหละค่ะ
โอ้ยบ้านเจ้าของบริเวณ มาตาใสกว่า
วังขอนจิก
โอ้
มาสั่งเถอะเนาะมาเชียร์จากบ้านจากของข้างในมาจากวัง
เอานอกบ้านหมู่บ้านสร้างเพียกนี่ดีค่ะเด็กนางสาวพันวรีศรีวบุญค่ะน้องน้ำตาลค่ะ
นางสาว
ปาด
ค่ะพี่น้องก่อนที่พ่อน้อง น้องยังก่อน
น้องน้ำตาล
น้องน้ำตาล
น้องน้ำเน่าอยากไปอีกนิดนึงค่ะ
โอ้ สายชนมาจากบ้านเจ้าอีหลีตี คอยว่ามันผู้งามเบิดบ้านมีแต่เจ้าผู้เดียวงามก็เจ้าก็มีอีกอยู่ตัวเดียว
เอาคือว่า เมืองนอกแล้วนะคือว่าเหลี่ยมคืออีผ้ามาว่ะ
แนะนำตัวลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพันวลินศรีโบบุญค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำตาลค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้มาในเพลงหอยกอดภูยอดรวยค่ะ
ฝ้าวเนี่ยอาจารย์เมื่อกี้เจ้าดู ยืนเมืองเขาเซ้ยกับว่าฝ้าวว่าฟัง กันว่าไม่ยิ่งว่าสัตว์เรายืนเมืองเขา
ห้อยกอดผู้จะรู้จากน้องน้ำตาลนะครับ
ลมผ่านพัดตองและตามของผู้ลานผู้รีดังมา วี วีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายนั้นอวยหัวใจคืนมา เสียงกาเว้าเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพลำเพอหาเหมือนว่าจะ สั่งคำ มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานั่งให้หวนพอคะนึงตันครึ่งหนึ่งไม่ปะพนาวันไอ้บ่หันหวนใจขึ้นคงลงหินคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาสองไอ้แนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบบินลงคิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลละนงเดินดูดงพงไผ่ กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลมเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มมาลาใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมามิซีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยเอิญหงเอิญหาว่าจะบ่แน่ละปานแฟนแฟนผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทางน้องลมตีตองดังมาวอยวอยวันละว่าวอยวอยใจมอยละแมงแมงมีน้องลมตองหน่วยใจ อยู่ในน้องรองเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แก้มปลาไหลขึ้นมาแน่ทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านไอ้นอนังเสียงเอินสั่งน้ำลมเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเออแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมางให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
จ้า15 ปีบ่ลูก
แม่นค่ะ
15 ปีเนาะ พ่อก็สิบ่อธิบายหยังหลายดอกเอาคร่าวๆแล้วกัน เกินมันสิเพี้ยนนิดนึงเด้อ เนื่องจากอีหลาตื่นเวทีเนาะ บ่ว่ากัน นะครับ แล้วบัดที่นี่ ในความ สวยงามของสวดทรงหน้าตาเฮามีความสวยงามอยู่แล้ว นะ แต่ว่าการล่ำเฮาสิกำไม้สองมือจังสี่มันบ่ใครมีผู้ใดเฮ็ดเด้เฮาบ่แม่นเพลงร็อกเพลงเพื่อชีวิต นะแต่ว่าอีหลาเฮ็ดบ่อยมากเลยกำไม้สองมือจังซี่ มันสิเป็นเพลงร็อกเด้ คันเฮาถนัดขวาเฮาเอาซ้ายออกมาฟ้อน ออกมาฟ้อน เด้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 เอียงก็ว่าไปตามเพลงเนาะมันสิงาม นะหมายถึงว่า เราบัดที่นี่ สบตาหน้าเวที ก็เข้าใจว่าอีหลา15 ปียังบ่เก่งหน้าเวทีแต่ว่าเฮาก็ฝึกไว้ เพื่อโอกาสหน้า เฮาเก่งขึ้นเฮาต้องสบตาแฟนเพลงเด้โปรยไปทางนั้นโปรยไปข้างนี้จังสี่นะ แต่ว่าคันเฮามองแบบว่าเฮาอายคนจังซี่ มันสิกลายเป็นว่าเฮา มันสิบ่เก่งนะ พูดถึงน้ำเสียง หรือว่า ซุ้มเสียง เป็นนางเอกได้เลย สำหรับบอซ้อวานะจ้ะเอาให้โชคดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีน้องน้ำตาลลูก นะคะ น้องน้ำตาลอายุ15ขวบเนาะ อยู่ม.3บ่ลูก
แม่นค่ะ
กสีรุ่นเดียวกันกับเนิร์ดเน่ๆจังสีเนาะโอ้ ได้ไก่มาอีกหนึ่งตัวพี่น้องว่านะคะ น่ารัก
หาลักไก่คนอีกแล้ว
น้องน้ำตาลเป็นนาฏศิลป์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นาฏศิลป์เนาะอันนี้แม่ก็บ่คงบ่ได้ห่วงเรื่องฟ้อนเนาะ ไม่ได้ห่วงเรื่องฟ้อนนะหน้าตาผิวพรรณ บุคลิกโอเคเลยนะคะ เสียงตอนแรกแม่บ่อันนี้ดอกลูกเพราะว่าแม่หูอยู่ว่าหนูตื่นเต้น เขากำลังคำคีอยู่ตอนแรก <laughs> คำคีดนตรีอยู่เนี่ย นะคะ คันน้องน้ำตาลบ่มั่นใจแม่ว่าคงสิบ่มาขึ้นเวทีแน่นอน เพราะว่าวันนี้เขามากับความมั่นใจของเขาเต็มร้อยเนาะลูกเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะนี่ล่ะเขามา ด้วยเขาเอ่นว่าความตั้งใจกับเสียงเขามีเสียงเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็นาฏศิลป์นะคะ เรียนนาฏศิลป์ด้วยไม่ได้ห่วงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ถาเบิ้งวาดฟอนหนูนะคะ ก็ฝึกนิดเดียวลูกยังบ่ได้ฝึกหลายเลยนะคะ เพราะว่าพื้นเพพื้นเสียงเราสุดยอดอยู่แล้วเนาะนะคะ ยินดีต้อนรับน้องน้ำตาลนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าลูก